ราชดำเนินกรุงเทพมหานครก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะที่พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองและสีชมพูเข้าร่วมกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและต่างพร้อมใจที่จะน้อมนำเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในปีนี้ไปปรับใช้เพื่อความสุขในการดำเนินชีวิตค่ะติดตามรายละเอียดจากคุณพงเมธล่องเส้งค่ะ
คุณพรวดีครับบรรยากาศการจัดกิจกรรมในพื้นที่ถนนราชดำเนินขณะนี้ก็ยังคงมีประชาชนทยอยเข้าร่วมอย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันกิจกรรมก็ยังคงเน้นไปที่การร่วมกันเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ประชาชนร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องทั่วพื้นที่ถนนราชดำเนินหลังร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคมกันอย่างพร้อมเพรียงในกิจกรรม 5 ธันวามวลประหาประชาชนรวมใจพักรักในหลวงนะครับที่จัดขึ้นในพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มกปปส.ประชาชนที่มาในวันนี้ต่างสวมใส่เสื้อสีเหลืองสีชมพูถือธงชาติไทยและธงตราสัญลักษณ์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ราชการนะคะ
โดยส่วนใหญ่พร้อมนำ
สิ่งที่เราตั้งใจทำถวายก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตค่ะแล้วก็สอนลูกให้เป็นคนดีรู้จักผิดชอบชั่วดีนะคะคือไม่ใช่ว่าเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็เฮตามกันไปค่ะ
ครับก็อยากให้น้องเขารู้นะฮะว่าเราเป็นคนไทยต้องจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ รักชาติรักแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้เราจะตั้งใจทำความดีเพื่อพ่อหลวงเรายังไงบ้างคะสำหรับครอบครัวคุณพ่อนะคะ
ก็ จะสอนให้เขาเป็นเด็กดีนะครับไม่คดโกง ทำความดีเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
แล้วเราอยากให้พ่อหลวงเราเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อยากให้พระองค์สุขภาพแข็งแรงครับมีอายุยืนยาวเป็นหมื่นหมื่นปีเลยครับ
นายสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำกปปส.ระบุว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคนยึดมั่นในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่ตามภาระหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและการร่วมกันรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมเพื่อความมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียวกันของประเทศไทยครับ
พวกเราในฐานะข้าของแผ่นดินเนี่ยก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในการช่วยกันรักษาชาติแผ่นดินนะครับ ซึ่งการรักษาชาติแผ่นดินเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมาย รวมถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองนะครับ และก็ไม่ทำสิ่งใดที่รุนแรง ซึ่งเราเองก็ปรารถนาที่จะเห็นท่าทีนี้จากทุกฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับ
เช่นเดียวกับที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับข้าราชการบุคลากรกรุงเทพมหานครกว่า 3,000 คนรวมตัวกันที่ลานคนเมืองเพื่อร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีพร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติและกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชากันอย่างกึกก้องครับ ครับและขณะนี้กิจกรรมบนเวทีก็ยังคงเน้นไปที่กิจกรรมบันเทิงนะครับรวมถึงเปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มต่างๆได้ร่วมกันขึ้นเวทีถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งภาพรวมของกิจกรรมทั้งหมดสามารถติดตามได้อีกครั้งในรายการที่นี่ไทย PBS ครับคุณพรวดีครับ
ค่ะขอบคุณ